จอย จังสิไปส่งเขาพอนอนอย่างไรกระรอกกระเดียแท้ลุกไปลุกลุกแม่ โอ้ยนอนกินบ้านกินเมียงเพิ่นแท้นอน บ้านเมียงเพิ่นไปฮอดไสแล้วแม่ลูกเฮ็ดจังไดว่าจังไดลูกฮะแม่สิทางบ้านเพิ่นบ่ทางน้อง
เจ้าที่เฝ้าใส่เมียเจ้าปลุกผมจะเศร้าแท้
แล้วยามมื้อคืนบ่นอนบ่ลูกยามมื้อเช้ายังมาเฝ้าลูกเฝ้าตื่นทำมาหากินน้ำบ้านน้ำเมียงเพิ่นลูกลูกแล้ว
จังหันอีกแล้วบ่
เออ
จังหันตัวมือบ่มีมือหยุดราชการเนี่ยบ่นี่จังหันนี่โอ้
เอาก็สมมุติตัวลูกแม่ต้องเฮ็ดบุญนี่ลูกตื่นขึ้นมาแม่ก็ต้องใส่บาตรจังหันแม่ลูก
เออครับครับ
ลูกก็เห็นตัวแม่เฮ็ดอีหยัง
โอเค คอยคว้าน้ำก่อน
เออไปอาบน้ำลูกไปอาบไปเร็วแต่งตัวเร็วๆเร็วๆแม่สิบ่ทันเพิ่น
ครับโอ้ย
เออไปลูกไปไป โอ้ยเฝ้าๆนี่ลูกเอ้ยบ้านเมียงเพิ่นไปฮอดสิได้บ่
แม่ก็บ่ รอไปนี่แหล้วเนาะ ผมก็บ่โป่งจักเทื่อ กันคิวก็ได้วะ
จอยแล้วไปเดี๋ยวนี้แล้วไป
เออบัดนี้ละบัดนี้ละแล้ว
สวยแล้วลูกมันสวยแล้วฝนก็บ่สิตกแล้วแล้วแม่ลูก
เจ้านี่ลูก
โอ้ยแต่งตัวก็แต่งตัวเอานะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วบัดนี้ละ
เจ้าเศร้าจักว่ายากอีหยังเนี่ย
โอ้
ลูกก็บ่ติง
รถก็ซื้อใหม่ในเด้อรถนั่นน่ะ
โอ้ยก็บ่ทันมีเงินหน่อยจังได
ผมชื่อจอยครับ
ไปหาหยังสิได้
บ้านผมอยู่หมู่บ้านดอนคงอำเภอประจักษ์
บ่นี่ลูกพี่
จังหวัดอุดรธานี หมู่บ้านของผมอยู่ติดทะเลบัวแดง ประกอบอาชีพหลักเป็นเกษตรกร และมีอาชีพเสริมเป็นเครื่องจักสาน และนี่ครับ วัดหลวงปู่ก่ำที่ชาวบ้านเนี่ยนับถือกันมาเนิ่นนาน
แต่เช้าโทษสวย
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปยุติให้มันมาก
จ้าจ้าบ่เป็นหยัง
โอ้ยมาถ่าซุมือแดดก็ฮ้อน เขาวัดจังไดนี่ ฮ้อนตลอด และนี่ ผู้สาวผมครับ งามละติ คุณเกิด พ่อใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างนั้นนี่
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่
มีอย่างผมซอยวะ
อืม
ไปไหมจ้าคนดีไปดูของดีที่เมืองอุดร
ซื่อๆบ่ ถือปะเนี่ย สวยเขาว่ามีคนแอบเบิ่งแหมผู้ใด นะผู้บ่าวอยู่ข้างข้างหั้นแหมอยู่ข้างหลัง
ไปไหว้กรมหลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาวอุดร
สวย
พ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่า
มีผู้ชายแนมเบิ่งเพิ่นแหมอยู่ข้างหลังน่ะ
ทุกคนที่มาได้คลายทุกข์ร้อน
ผู้ชายผู้ใดนั่งอยู่ข้างข้างแหม
เที่ยวงานประจำปีทุ่งสีเมืองมากมีของดีภูทร
นั่งอยู่ข้างข้างเพิ่นเห็นบ่
จอย
ไหว้พระพุทธบาทโคบก
มึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะนี่ฮะ
เออ
แล้วแวะน้ำตกภูทองเสียก่อน
ไปวันนี้ละ ที่มันจมดีเนาะเจ้า
กลับมาแวะนาคาซื้อขิดไม้งามตาไปฝากผู้น้อง ด้วยไม้ห
เบิ่งน่ะแหม
อ๋อ ลืมแนะนำไปเลยครับ อาชีพหลักของบ้านผม ธุรกิจการประมง จับปลากินบ้าง จับขายบ้าง แล้วแต่วาสนาล่ะครับ แต่ผมก็มีความสุขกับหมู่บ้านของผม กับชุมชนของผม ถึงแม้จะบ่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีห้างให้เดิน แต่มันก็มีความสุข คนเมืองกรุงอย่างซุมเจ้าน่าจะมาลองสัมผัสกันเบิ่ง บ้านดอนคงยังคงมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่าง อย่าลืมมาเยี่ยมชมกันเบิ่งเด้อครับ
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ๊ะคนดี ไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหว้กรมหลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาวอุดรพ่อหลักเมืองเจ้าปู่ย่าทุกคนที่มาได้คลายทุกข์ร้อน เที่ยวงานประจำปี ทุ่งศรีเมืองมากมีของดีภูธรไหว้พระพุทธบาทบัวบก แล้วแวะน้ำตกยูงทองเสียก่อน